มันไม่ง่ายเลยเว้ยที่เราจะเลือกคนคนหนึ่งมาเป็นผู้นำในชีวิต ตอนเนี้ยฉันเดินมาถึงทางแยก จุดที่มีแต่ความเสี่ยง เนี่ยพี่จู่ แฟนคนที่29จู่ๆแกก็เข้ามาในชีวิตฉันเมื่อ8ปีก่อน ไม่ได้ถามซักคำว่าอยากจะคบกับแกไหม แรกๆที่คบกันเนี่ยแกก็บอกว่าอยากจะคืนความสุขให้ฉัน อยู่กันมา8ปีออกมา10ซิงเกิล โคตรโรแมนติกอะ แต่บางวันพี่จู่คือสาเหตุที่ทำให้หัวใจฉันเต้นเร็วแรงระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ผลิตออกมาจากต่อมหมวกไตมีผลต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายฉัน พูดสั้นๆคือเครียดกลัว ไม่กล้าถามคำถาม พูดไม่ออก แต่แกก็บอกแกใจดี แกอารมณ์ดี เนี่ยเชื่อไหม ตอนเนี้ยแกบอกว่าแกกำลังยิ้มอยู่เนี่ย เมื่อ4ปีที่แล้วฉันเคยบอกเลิกแกไป
Your way, that's for you and yours. 소망한 대로 희망한 대로 꿈이 있다면 real로 만들어. 내가 나서서 내가 만들어. 내 인생에는 내가 주인공.
พอบอกเลิกกันไปสุดท้ายฉันก็หนีพี่แกไม่พ้น แกกลับเข้ามาในชีวิตฉันอยู่เรื่อยๆ เจอพาไปกิน พาไปเที่ยวจ่ายกันคนละครึ่ง ฉันก็เลยโอเค
You're so beautiful girl. 그대 눈을 바라볼
ด้วยความที่คบกันมานานเรื่องทะเลาะมันก็เยอะขึ้นบางทีเราก็ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไม่ไหวจะโหลดแล้วนะพี่ มีมาทุกวันเลยอะแอปนู้นก็ดีแอปนี้ก็ work ทั้งไอชนะยูชนะเป่าลุงถุงทองถุงตังโอ้ยเยอะไปหมดเลยอะใครมันจะไปจำได้ ฉันเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ถ้าฉันทนต่อไปจะเสี่ยงไปไหมอะ
잊혀지지 않는 하루하루의
ให้เวลาฉันหน่อยละกัน
지나간 기억은
และอุบัติเหตุในครั้งนั้น ก็ทำให้ฉันได้พบ กับใครอีกคน
눈동자 속에
ถ้าวันนั้น